โครงการรถไฟรางคู่สายบ้านไผ่นครพนม ระยะทางตามโครงการ 355 กิโลเมตร แบ่งออกเป็นสองสัญญา แต่ละสัญญาแม่นผู้ใดได้งานไป งบประมาณเป็นเท่าใด ณ มื้อนี้ผู้รับเหมาที่ได้งานทั้งสองสัญญาได้เริ่มคิกออฟลงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวิดีโอนี้เฮามีข้อมูลพื้นฐานที่น่าสนใจของการก่อสร้างรถไฟรางคู่โครงการนี้ ไปติดตามนำกันในวิดีโอ โครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่สายอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ไปสิ้นสุดอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 จังหวัดนครพนม รวมระยะทางโครงการ 355 กิโลเมตร สัญญาที่ 1 เริ่มต้นจากอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ระยะทางในสัญญาที่ 1 นี่ 180 กิโลเมตร มูลค่าการก่อสร้างในสัญญาที่ 1 27,095 ล้านบาท ในสัญญาที่ 1 นี่คิกออฟลงงานเมื่อวันที่ 16 มีนา ปี 66 จะไปสิ้นสุดอีกเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2570 รวมระยะเวลา 1,440 มื้อ บริษัทที่ได้งานในสัญญาที่ 1 ได้แก่บริษัท AS Associate Engineering 1964 จำกัด สำนักงานเพิ่นตั้งอยู่ที่ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานที่ว่าก็คือสำนักงานหน้างานในโครงการ ส่วนในสัญญาที่ 2 นั้น เริ่มต้นจากอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด จุดสิ้นสุดของโครงการในสัญญาที่ 2 สิ้นสุดที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 จังหวัดนครพนม ระยะทางโครงการ 175 กิโลเมตร บริษัทที่ได้เป็นผู้รับจ้างในสัญญาที่ 2 นี้ได้แก่บริษัท Unique Engineering and Construction จำกัด ซึ่งบริษัทยูนิคนี่เป็นบริษัทที่มีศักยภาพ บริษัทที่มีชื่อเสียงในการก่อสร้างโครงการใหญ่ๆ มาหลายโครงการ โดยเฉพาะการก่อสร้างทางรถไฟ ถ้ายังจำกันได้ เขาคือผู้ชนะการประมูลป้ายสถานีกลางบางซื่อของการรถไฟ เชี่ยวชาญขนาดใดก็บ่ต้องสืบ ผู้รับจ้างในสัญญาที่ 1 และสัญญาที่ 2 เมื่อได้งานออกมาแล้ว ก็ต้องมาจอยเวนเจอร์กับอีกอย่างน้อยสามบริษัท ดังตัวอย่างเช่น บริษัท AS Associate Engineering 1964 จำกัดนะครับ เมื่อเพิ่นได้งานออกจากการรถไฟแห่งประเทศไทยมาแล้ว เพิ่นก็มาจอยเวนเจอร์กับอีกสามบริษัท มาซอยงานออกเป็นสี่ช่วง สี่บริษัทรับผิดชอบ โซนที่ 1 หรือช่วงที่ 1 ได้แก่บริษัทเสริมสงวนก่อสร้างจำกัด สำนักงานหน้างานของเพิ่นอยู่บ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลภูเหล็ก อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โซนที่ 2 หรือช่วงที่ 2 จอยเวนเจอร์ไปโดยบริษัทกิจการร่วมค้า TBTC จำกัด สำนักงานหน้างานในโครงการของเพิ่นตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ในส่วนโซนที่ 3 รับผิดชอบโดยบริษัท AS Associate Engineering 1964 จำกัด ซึ่งเป็นเฮดในสัญญาที่ 1 สำนักงานหน้างานที่โครงการของเพิ่นอยู่ถนนหน้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ในเขตตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ส่วนในโซนที่ 4 โซนสุดท้ายในสัญญาที่ 1 ถูกจอยงานไปให้กับบริษัทชอทวีก่อสร้างจำกัด สำนักงานหน้างานในโครงการตั้งอยู่บ้านโพนทองน้อย ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนที่ตั้งของสำนักงานจอยเวนเจอร์ตั้งอยู่ที่ถนนมหาสารคามร้อยเอ็ด ในเขตตำบลสีแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ใกล้กับค่ายทหารพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือคนท้องถิ่นเอิ้นว่าค่ายโศกเชือก ในหม่องหันสิมีสำนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย และกับบริษัทรับเหมาทั้ง 4 บริษัท ซึ่งเป็นสำนักงานเฮ็ดเกี่ยวกับเอกสาร รวมถึงบริษัทที่ปรึกษาทั้ง 5 บริษัทก็มีอาคารสำนักงานอยู่ในบริเวณเดียวกัน ที่ปรึกษาโครงการทั้ง 5 บริษัทร่วมกันไว้ในสำนักงานจอยเวนเจอร์บ่อนนี้ ในส่วนสัญญาที่ 2 บริษัทที่เป็นเฮดของสัญญาที่ 2 นี้ได้แก่บริษัทยูนิค เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน บริษัทที่มาจอยเวนเจอร์เป็นกิจการร่วมค้ากับยูนิคได้แก่บริษัท PCET จำกัด บริษัทไทยพีคอนและอุตสาหกรรมจำกัด และก็บริษัทวัชระขจรจำกัด สัญญาที่ 2 นี้เพิ่นเริ่มโครงการเมื่อวันที่ 21 เดือนเมษายน 2564 จะไปสิ้นสุดโครงการเมื่อ 31 มีนาคม 2570 ระยะเวลา 1,440 มื้อหรือ 48 เดือน มูลค่าโครงการรวม 28,306 ล้านบาท บริษัทยูนิคที่เป็นเฮดในโครงการได้มา 15,851.36 ล้านบาท ส่วนสำนักงานของกิจการร่วมค้าที่มาจอยเวนเจอร์กันในสัญญาที่ 2 นี้เพิ่นตั้งอยู่ที่บ้านดอนยานาง ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในบริเวณออฟฟิศจอยเวนเจอร์หม่องนี้ก็สิมีออฟฟิศของการรถไฟแห่งประเทศไทย และก็ออฟฟิศของบริษัทที่ปรึกษาโครงการตั้งอยู่นำกัน คือกันกับสัญญาที่ 1 แนวการก่อสร้างทางรถไฟมันแล่นไปทางใดแน่ มันผ่านอำเภอใดตำบลใดผ่านหัวคันไดบ้านผู้ใดแน่ เวลาสิใช้บริการต้องไปถ่าอยู่บ่องใด ไปรออยู่บ่องใด ติดตามเส้นทางรถไฟไปนำกัน
แนวเส้นทางของโครงการ ผ่านพื้นที่ 70 ตำบล 19 อำเภอ 6 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม มี 30 สถานี และ 1 ชุมทางรถไฟ รวมระยะทางประมาณ 355 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นจากอำเภอบ้านไผ่ ที่ชุมทางบ้านหนองแวงไร่ มุ่งหน้าสู่สถานีภูเหล็ก ป้ายหยุดรถไฟนาโพ สถานีกุดลัง สถานีบรบือ ป้ายหยุดรถไฟหนองโน ผ่านสถานีมหาสารคาม ป้ายหยุดรถไฟขวาว ป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จ ป้ายหยุดรถไฟสีแก้ว แล้วเข้าสู่สถานีร้อยเอ็ด สถานีเชียงขวัญ สถานีโพชัย สถานีอำเภอโพนทอง ป้ายหยุดรถไฟเมยวดี สถานีหนองพอก ป้ายหยุดรถไฟโคกสว่าง ป้ายหยุดรถไฟห้องแซง สถานีเลิงนกทา สถานีนิคมคำสร้อย ป้ายหยุดรถไฟบ้านโป่งแดง ผ่านสถานีมุกดาหาร ป้ายหยุดรถไฟบ้านดานคำ สถานีสะพานมิตรภาพ2สถานีว่านใหญ่ สถานีธาตุพนม สถานีเรนูนคร ป้ายหยุดรถไฟนาทอน ป้ายหยุดรถไฟบ้านกลาง สถานีนครพนม และสิ้นสุดเส้นทางที่สถานีสะพานมิตรภาพ 3 รูปแบบสถานี ได้มีการออกแบบใหม่ โดยคงเอกลักษณ์ สื่อความเป็นอีสาน ผสานความทันสมัย พร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐาน Universal Design ตอบสนองความต้องการใช้งานจริงของผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนชรา ผู้พิการ
คำว่ามาตรฐาน Universal มันเป็นจั่งใด มันหมายถึงหยัง อันนี้ต้องยอมรับว่าบ่มีข้อมูล คันผู้ใดมีข้อมูลก็แชร์มาเป็นประสบการณ์ก็แชร์มาเป็นวิทยาทานสู่กันฟังแหน่ก็แล้วกัน
และเพื่อรองรับปริมาณผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต จึงได้มีการออกแบบสถานีแบ่งเป็น 4 รูปแบบ คือ 1. สถานีขนาดใหญ่จำนวน 4 สถานี 2. สถานีขนาดกลางจำนวน 5 สถานี 3. สถานีขนาดเล็กจำนวน 9 สถานี 4. ป้ายหยุดรถไฟจำนวน 12 แห่ง
ตลอดโครงการทั้งสองสัญญา มีสถานีรถไฟขนาดใหญ่อยู่4สถานี ซึ่งอยู่ในสัญญาที่1 2สถานีได้แก่ สถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคาม และก็สถานีรถไฟจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนอีก2สถานีรถไฟขนาดใหญ่อยู่ในสัญญาที่2นั้นได้แก่สถานีรถไฟจังหวัดมุกดาหาร และก็สถานีรถไฟจังหวัดนครพนม
และเนื่องจากการขนส่งทางรางคือกุญแจสำคัญในการลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงกำหนดลานขนถ่ายตู้สินค้าในเส้นทางทั้งสิ้น 6 จุดให้มีระยะห่างที่เหมาะสมเพื่อสนับสนุนการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและสามารถกระจายสินค้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างคล่องตัว
สถานีขนถ่ายสินค้า 6 สถานีนั้นอยู่ในสัญญาที่ 1 4 สถานีได้แก่สถานีภูเหล็กซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นสถานีมหาสารคามสถานีร้อยเอ็ดสถานีโพนทองส่วนอีก2สถานีนั้นอยู่ในสัญญาที่2ได้แก่สถานีสะพานมิตรภาพแห่งที่2จังหวัดมุกดาหารสถานีที่6สถานีสุดท้ายได้แก่สถานีสะพานมิตรภาพ3จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ
เป็นการสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ระยะทางรวม 355 กิโลเมตรมี 18 สถานีและ 12 ป้ายหยุดรถโดยจุดเริ่มต้นที่ชุมทางบ้านหนองแวงอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นผ่านจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารและจุดสิ้นสุดที่สถานีสะพานมิตรภาพ 3 จังหวัดนครพนม
การก่อสร้างรถไฟโครงการนี้เป็นการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเป็นการก่อสร้างรถไฟรางคู่รถไฟรางคู่ก็แปลว่ามีรางเป็นคู่เอาไว้วิ่งสวนกันบ่ต้องรอสลับรางให้เสียเวลาขนาดความกว้างของราง1 เมตรเท่าของเดิมที่ไทยเคยใส่เคยมีโครงการนี้มีชุมทางรถไฟอยู่1แห่งได้แก่ชุมทางหนองแวงไร่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นชุมทางก็แปลว่าทางที่รถไฟจะเลี้ยวออกไปได้หลายๆทางมากกว่า2ทางนั่นเองขบวนรถไฟที่มาวิ่งให้บริการถ้าเกิดมันเสียเกิดมันเพเกิดมันพังหมู่เจ้าสิเอาไปซ่อมบ่อนใดหมู่เจ้ามีหม่องซ่อมอยู่บ่โรงซ่อมหมู่เจ้าอยู่ไส
มีโรงซ่อมบำรุงบริเวณสถานีภูเหล็กจังหวัดขอนแก่นสำหรับซ่อมวาระเบาและซ่อมวาระปานกลางส่วนวาระหนักจะส่งไปซ่อมที่โรงรถจักรอุตรดิตถ์มีการออกแบบสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟโอเวอร์พาส 81 แห่งและทางลอดใต้ทางรถไฟอันเดอร์พาส 245 แห่ง
สำหรับรถไฟทางคู่สายใหม่บ้านไผ่นครพนมมีทั้งหมด 18 สถานี มีสถานีขนถ่ายสินค้า 6 แห่งเพื่อรองรับด้านโลจิสติกในภูมิภาคอาเซียนและมีสถานีที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศ 2 สถานีคือสถานีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จังหวัดมุกดาหาร และสถานีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 จังหวัดนครพนม เป็นเส้นทางส่งออกไปทางประเทศจีน การก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่บ้านไผ่นครพนม มีทั้งหมด 2 สัญญา รวมระยะทาง 355 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 66,000 ล้านบาท พื้นที่เวนคืนประมาณ 17,000 ไร่ ผ่านพื้นที่ 6 จังหวัด 19 อำเภอ คาดการณ์จะแล้วเสร็จภายในปี 2570 หากสร้างแล้วเสร็จคาดการณ์จำนวนผู้โดยสารใช้บริการ 9,000 คนต่อวันในปี 2595 และสามารถขนส่งสินค้าได้มากถึง 3.6 ล้านตันต่อปี
โครงการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมเป็นทางรถไฟเชื่อมพรมแดนไทยสปป.ลาวที่เชื่อมต่อกับโครงข่ายทางบกซึ่งจะมีการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 เพื่อเติมเต็มโครงข่ายการคมนาคมส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซข้ามแม่น้ำโขงระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬไปยังเมืองปากซันแขวงบริคำไซปัจจุบันการก่อสร้างเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 80% ส่วนโครงการรถไฟลาวจีนที่เพิ่นบอกว่าจะมาเชื่อมกับไทยอยู่ด้านจังหวัดบึงกาฬด้านจังหวัดนครพนมและก็จังหวัดมุกดาหารนั้นบ่รู้ว่าเพิ่นสิมายามใดตอนนี้รู้แต่ว่าฝั่งไทยของเฮาสร้างไปจ่อไว้แล้วโครงการรถไฟลาวจีนมีความประสงค์ที่จะเชื่อมไปยังมาเลเซียถึงสิงคโปร์แต่เพิ่นบ่อยากผ่านประเทศไทยเพิ่นกำลังมีความคิดว่าจะผ่านไปทางคัมโบเดียถ้าไปทางคัมโบเดียหรือกัมพูชาเพิ่นต้องสร้างสะพานรถไฟเพื่อให้ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไกลถึง 4,000 กว่ากิโลกว่าจะถึงมาเลเซียแล้วท่านล่ะมีความคิดเห็นประการใดกับรถไฟโครงการบ้านไผ่นครพนมโครงการนี้สามารถแสดงความคิดเห็นโดยการคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังแน่หรือสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อมูลในทางกว้างและก็ลึกสามารถคอมเมนต์มาเป็นวิทยาทานให้แก่กันได้ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี